ผมกลัวแมงมุมที่สุดในชีวิตเลยอ่ะผมขอบายดีกว่าวะ
อันนั้นคือมึง
ข่าวร้ายไฟฉายผมลืมปิดแบตอ่ะแบต เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก PC ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ พี่ดูมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับเนี่ย
<laughs> กำลังถนัดอุ๊ย
อุ้ยเสียงอะไรอะครับ
อ่ะ ดาวดวงนี้เขาบอกว่าดาวดวงนี้แหละดาวใหม่ครับ
รวย
ดาวใหม่เหรอนะ
น่าจะเป็นดาวดวงนี้แหละ
เคแลนเลยนะครับ
อืม
อุ้ย
อืม
โว้โว้โว้เอ้ยรูปร่างไม่คุ้นละ
เข้าใจละเข้าใจละ ใช
220
่
อาซูเรส
อุ้ยมันน้ำท่วมด้วยอะเดี๋ยววันนี้ฝนตกพี่มาวันฝนตกเลย
เออแล้วเราว่ายน้ำเป็นไหม
มึงไม่เคยเจอน้ำท่วมหรือไงวะโอ้
เอ้ยกูเด็กหาดใหญ่ปี53เว้ยไปพวกเรา เราจะได้เงินจากที่นี่ไปสักบาทหนึ่งไหมครับหัวหน้าผมเริ่มงงแล้ว
มันต้องได้ดิมันต้องมีทางเข้าดิแต่ว่าหาทางเข้าไม่เจอ
เราต้องสำรวจ มีแต่ท่อน้ำตก
นั่นใช่ประตูหรือเปล่าขวามือน่ะประตูหรือเปล่าน่ะที่ผมชี้อ่ะ
ไปเลย
ว่าแต่หัวหน้าครับไอ้แหบไปไหนอ่ะ
ไอ แหบมันอยู่ฝั่งนู้นอะไม่เป็นไรเราไปสำรวจก่อนก็ได้มันไม่ดู
นี่ไงมาแล้วกำลังมาพี่เขากำลังมา
มันมีประตูใช่ไหม
เอาไปเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ว่าแต่เราได้ออเดอร์หลอดไฟหรืออะไรมาหรือเปล่าเฮ้ย50 กว่าบาทคลิกขวาดู
มี
สวยงามสวยงามมากเนาะ
ว้าชู ซ้ายมือมีป้อมปืนนะ
เราไม่มีอะไรเลยอะไฟชงไฟฉายไม่มีอะ
ซ้ายอย่าระวังระวังระวังพี่ชาย
อะไรมันคืออะไรมันคือฟอแฟบไฟคืออะไรวะมันเป็น
ป้อมปืนครับมันเป็นป้อมปืน
เออ
auto tunnel
อ๋อเป็นเทอร์เลนเราต้องไปปิดก่อนนะเดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบนก่อนนะ
มือชิบเป่งเลยอะ
ว่าเราต้องไปปิดก่อน
มันล็อกนะข้างหลังประตูหลังล็อก
เฮ้ยผมมีกุญแจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมีกุญแจ
ไหนไหน
อ๋อได้ไม่ได้อุ้ย
ทางนั้นก็ต้องไปทางนู้นนะทาง
ถ้ากูว่าตันแล้ว
ที่ปลดล็อกอะทางที่ปลดล็อกทางนี้ครับพี่
ทางนี้เอาไปดิมา
เนี่ย มา แล้วก็ออกขวาเนี่ยแล้วก็จะสำรวจได้เยอะขึ้น
เชี่ย เริ่มเยอะว่ะ
ไม่มีอะไรมันตันพี่ทาง
ต้องตรงไปแล้วซ้าย
ซ้ายเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีโถงใหญ่
อุ้ยสวยเลยเนี่ย
ซ้ายแล้วซ้าย
ตรงนี้มีโถงใหญ่
เชี่ย
โถงใหญ่
สแกนก่อนสแกนไม่เจอของเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างตรงข้ามมีกล่องไฟเลย
ฮะ
อาจจะเป็นปิดป้อมปืนมาได้
อันนี้คือปิดอะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างวะ
มีแค่ปิดกับเปิด
ช่างไฟ
อ๋อ
ไฟ
ในตำนานช่าง
ปิดป้อมปืนปะ
ว่ะพี่ ไม่มีมากกว่านี้
เออแต่เราต้องมีไฟฉายอ่ะ
ใช่มันน่าจะต้องปิดไฟเพื่อให้ป้อมปืนมันไม่ทำงาน มีเสียงมาจากข้างบนนะกูบอกก่อนอย่าเพิ่งวิ่งยังไม่มี
เฮ้ยป้อมปืน ป้อมปืนจาก
เฮ้ย
ไหนป้อมปืน
ฝั่งนู้นพี่ระวัง
ป้อมปืนมันเดินได้เหรอ
ไม่ใช่มันมีอีกป้อมนึง
ป้อมปืนมันเดิน
มันมีอีกป้อมนึงคอสมาทางนี้
ไฟฟ้า
มันน่าจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะ
ใช่ใช่ใช่ เราได้มา2 ชิ้นเองนะพี่ตรงนี้
ตรงนี้ไม่เอ้ยตรงนี้มีทางแต่เหมือนมีแมงมุม
ไหนแมงมุม
นั่นน่ะขามันอ๋อไม่ใช่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
มันถูกจูงอยู่นี่
วิตายแล้ว
ผม
เฮ้ยเดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่ายังไงเราก็วิ่งขึ้นมาได้เราโดดขึ้นมาได้กูว่าดึงฮิตตายเพราะตะกี้กูตกบันไดมาเลือดกูแดงทั้งตัวเลยให้พวกมึงเดินนำมาแล้วกัน
มี ผมมีมูลค่าอยู่48 เหรียญในตัว
งั้นเอามาให้กูมาเอามาให้กูมากูถือไว้
ไอ้เชี่ยผมกลัวแมงมุมที่สุดในชีวิตเลยอ่ะผมขอบายดีกว่าวะ
โอ้โหแล้วคงแล้วเป็นผมแล้วแหละไม่เป็นไร
อันนั้นคือมึงได้เวลาเอาชนะความกลัวของมึงแล้วล่ะตอนนี้
ไปเลยไอ้บัวขาวลงไป
โอเค
ไม่ คือกูอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมาเนี่ยตรงนี้มีบันไดเนี่ยข้างหลังมีบันไดวิ่งขึ้นได้ไปดิ
อ่ะโอเค
วิ่งนำไปก่อนวิ่งไปดูก่อนแล้วค่อยวิ่งกลับมาบอก
มันมาแล้ว
วิ่ง
ว้า
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
รออยู่พี่
รอก่อนรอก่อนมันกลับแล้วมันกลับแล้วมันกลับแล้ว
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วใช่มันกลับไปแล้ว
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ผมอยู่ทางออกผมอยู่ทางออกผมอยู่ทางออก
มันกลับไปแล้ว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 
พี่ปุ๊กอยู่ไหนพี่
ไม่รู้พี่ปุ้ยอยู่ไหนอะ
โอเค พี่ปุ๊กอยู่ไหนอะ
พี่ปุ้ย
แล้วของอะของผมอะ
เอ้าไอ้เหี้ยพี่ปุ้ย
48 เหรียญ
พี่ปุ้ย
แวะแวะแวะพี่ฟุ๊ก
ว่าไง
มันจะกลับไปทำรังไปดูลูกมันผมเห็นลูกผมเห็นไข่ที่รังมันด้วยมันน่าจะมีลูก
โอ้กูไม่อยากยุ่งกับแมงมุมกูไม่ชอบ
อุ้ยแต่ผมนำให้แล้วพี่เดินตามหลังแค่นั้นเองพี่ไม่ต้องกลัว
ไม่เอามึงจะไปทำอะไรมันได้เรามันตัวตั้งใหญ่เนี่ยรู้นะ
ไปเอา ผมจะไปเอาของไงพี่ปุ้ยของอยู่กับพี่ปุ้ยไม่รู้พี่ปุ้ยมาหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องไปดูไงพี่
เอาพี่ปุ้ยตายเหรอ พี่ปุ้ยแกไม่ตายตอนมันกลับอ่ะพี่ไม่เห็นว่ามันจะลากศพพี่ปุ้ยไป
เงินทั้ง หรอ
แกน่าจะวิ่งหนีไปทางนี้
ก็คือไม่ตายนะโอเคโอเคโอเค
แล้วแหบอ่ะ
ไม่รู้หายไปหมดเลย นี่ทางนี้ ทางนี้ผมจำได้ ลงข้างล่าง
แล้วพี่ปุ้ยแกไปไหนอะ
นั่นน่ะสิเขาหนีไปไหนล่ะพี่บอกหนีไปทางนี้ไม่ใช่หรอ
กูเจอพี่ปุ้ยแล้วฮัลโหลพี่ปุ้ยว่าไงพี่
ตายแล้วกูตาย
แล้วพี่ตายได้ไงอ่ะพี่ชาย
ไม่รู้มันจะกลับยังไงวะนะ กูตายมันมืดอะตอนไปมุมมาไง อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรอยู่กับบัวขาวเนี่ยตัวโคตรใหญ่พี่ดูดิ
เฮียมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยบัวขาวแม่งตีของเลยเรียบร้อยบัวขาวมาเจอพวกกูอะ
เรียบร้อย เอ้าอะไรวะนะ
แล้วไอ้มันอะไรของมันเนี่ยไม่ช่วยใครเลยอะเอาแต่ดูอะ
มันเรียบร้อยปิดประตูเลยมันรู้ว่าตายหมดแล้ว คือตะกี้เองอะมึงเห็นพวกกูทำอะไรกันปะพวกมึงอยู่ที่จอ
เห็นพี่เห็นเลยพี่ผมสามารถแจ้งได้เลยว่ามีศัตรูอยู่รอบด้านฝั่งไหนอย่าเดินไปตรง
อืมอืมอืม
จริงว่าถ้า
ไหน อย่าเข้าประตูนี้
งั้นกูคิดว่าเราเอาเงินไปซื้อวอกกี้ทอกกี้2 อันอะได้ตอนเนี้ยแล้วก็
อือฮึอือฮึ
มันถูกมากพี่มันลดราคาเหลือ3
ให้คนคนหนึ่งดู
เหรียญเองอ่ะ
ว่าแต่เมื่อกี้มึงไม่ จะคิดจะช่วยพวกกูหน่อยเหรอวะ
กูหลง กูหลงทางแล้วกูก็ไม่รู้ไปไงต่อ
ผมก็ว่าไม่ตามมา
กูก็เลยมาศึกษาเรื่องพื้นที่ในการดูจอไง
แล้วกูเหลือ
มึงรู้จักแมงมุมแปดขาเปล่าวะ
เมื่อกี้มึงเจอแปดขาเลยเหรอ
ทารันทูล่าพี่
ทารันทูล่าตัวเท่าหม้อ
อืม ตัวบักเอก
ไอ้บ่าวฉากเมื่อกี้คือมึงออกมาใช่ป่ะแล้วมึงก็โดนอะไรจากข้างนอกป่ะ
ทีเล็กอะ ทีเล็กอะตัวเบ้อเร่ออะพี่เคยเห็นป่ะ
เพราะกูเห็น
กู
พัน
สัญญาณ
ซื้อวอกกี้ทอกกี้กูซื้อวอกกี้ทอกกี้มา2
ไปแล้วอะ
อันซื้อไฟฉายอันหนึ่งกูคิดว่าเราควรมีคนควรอยู่ในมอนิเตอร์นี้แล้วก็ใช้วอกกี้ทอกกี้ติดต่อสื่อสารกับอีก3 คนที่ออกไปเพื่อสำรวจแล้วก็มีไฟฉายอันหนึ่งเพื่อให้การสำรวจมันง่ายขึ้น
แนะนำให้แหบอยู่ครับเพราะว่า
ได้
มันมีประสบการณ์
แค่นั้นก็คือ
เดี๋ยวกูลองดู
ในการดูกล้องครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกูลองดู
งั้นไอแอบมึงดูกล้องไปก่อนรอบนี้เอา landing เลย เนี่ยแหละทีม
เอาจริงเรายังไม่เคยได้สักบาทเลยพี่เรายังไม่เคยขายของเลยอะ
ของดีทั้งนั้นเลยไป
เออ
เราต้องรวยแล้วเฮ้ยน้ำลดตอนนี้น้ำลดง่ายแล้วน้ำลดง่ายแล้วเดี๋ยวรอเลย
ทางสะดวกละทางสะดวกละ
มดกินปลาแล้วทีนี้
วิ่งขวาละ พี่เห็นเหมือนผมหรือเปล่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ทีเล็กอะ
ไป
แล้วเวลานี่ต้องบอกถามพี่แหบด้วยนะพี่มันดึกเกินเดี๋ยวเจอตัวแปลกๆอีก
ดูแล้วเดี๋ยวติดต่อตลอดแหละไม่ต้องกลัว
ได้พี่ได้พี่ไป ลุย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 
ได้ดิ ได้ดิปาเดี๋ยว
รอบัวก่อนครับ
แหบวสองแหบ ได้ยินตอนนี้คือกูอยู่บนท่อนะกู
Let's go let's go
อันนี้คือมึงเห็น ไม่มีสัญญาณอันตรายรับทราบ
เยสโคตรเท่
เจอทางเข้าแล้ว
ไม่มีทางเข้าโอเค
เมนพี่เป็นทางเมนพี่เป็นทางเมน ลงไงเนี่ย
ไม่เห็น
<laughs>
ลุยลุย
บอกข่าวร้ายไฟฉายผมลืมปิดแบตอะแบตหมดแล้วอะ
รับทราบตอนนี้ไฟฉายลืมปิดแบตตอนเช้าแบตหมด
แบตหมดแล้วแจ้งศูนย์เลยแบตหมด
แบตหมดแล้วแบตหมดแล้วตอนนี้แบตหมดแล้วอันนี้มึงได้ยินเสียงวิทยุมึงได้ยินเสียงวิทยุไอ้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
แม่ผมไม่ได้ยิน โอเคลุย
ตรงไปมีของหนึ่งชิ้นไปเลย
ตรงไปของหนึ่งชิ้นโอเคทราบ เนี่ยทางขวามีกุญแจอยู่ผมเอากุญแจมา
โอ้เป็นที่บดน้ำแข็งครับที่บดน้ำแข็ง
สวยงามสวยงาม
โอเค ไปใช้น้ำหน่อยไปใช้
มีอะไรไหมในนี้
มันเหลืออยู่แค่5 เปอร์เองอะ มันทางตันนะครับหัวหน้ามันไม่บอกพวกเรา
มันบอกว่า
เลขศูนย์
ห้องตัน
โอเค
<laughs> มันบอกช้าดิ
กดแล้วก็เก็บไว้ ของมันจะมีของอยู่ตรงชั้นบันไดอะลองหาดูดิลองสแกนดูดิมันบอก
ใช่ใช่ตรงนู้น39 บาท cooking pan
ได้ของมาแล้ว
โอเคไป ตัน
เนี่ย
ตัน
ดิพี่ต้องไปทางซ้ายแล้ว
อย่าระวังมันบอกมีตัวดักมันบอกมีตัวดัก มันบอกมีตัวดัก
ทางไหน
ฝั่งไหน
ตอนนี้ตรงไปไม่ได้แล้วเพราะมันมีสัญญาณชีพของศัตรู
อ๋อ
มันบอกว่าเราเดินต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมีตัวหนึ่ง
เดินต่อไม่ได้
เอางี้ไหมเราขนของเราไปเข้าทางไฟเอ็กซิกไหมเรายังพอมีเวลา
เอาไง
ก็เราไปเข้าทางบันไดหนีไฟแทนก็ได้นะเอาจริงอะ
ใช่ใช่ใช่
ป่ะ
ตอนนี้บ่าย 3 แล้วนะพี่
เฮ้ยเจอพึ่งเจอพึ่งเจอพึ่ง
จะเอาไหม
เอาไหม130อ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการพึ่งให้
บัวขาวล่อโยนของมา
ว่าไงนะ
เราจะเอาพึ่งนะเดี๋ยวผมจะไปล่อพึ่งผมจะไปล่อพึ่งเอาพึ่งนะเอารังพึ่งนะ
น่ะ
เอานะ
เฮ้ย
เอานะ ผมเอาแล้วนะ
รอบๆเดี๋ยวรอบๆยามีสัตว์ประหลาดไปรอบพึ่ง
ผมไล่ผมไล่ ได้มาแล้วพี่ได้มาแล้ว
เอ้า
ได้มาแล้ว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 พี่ปุ้ยไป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 พี่ไป
เดี๋ยวในยานมันมีอะไรในยาน มันมีอะไรบางอย่าง
มีตัวไอตัวทีเล็กมามันรีบกลับมาด่วนเลยแล้วผมพยายามมันอยู่
มึงปิดประตูก่อนมึงปิดประตูก่อน กูเห็นแล้วกูเห็นทีเล็กอยู่หลังยานแล้วกูเห็นแล้วมันกำลังงาบใครอยู่ไม่รู้
ใช่มันอยู่กับผม
เห็นทีเล็กบ้านนั่นแหละที่ยาน
คือสัญญาณขาด
เห็นแล้ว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 
โอ้โหตายเหี้ยแล้วเนี่ยแล้วไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกมันตายหรือยังอะมันตายหรือยัง
ตายแล้วพี่โดนพึ่งต่อยตายแล้วพึ่งต่อย
confirm ว่าตายแล้วนะ
ตายแล้วเสียชีวิตไม่พบร่างแล้ว
confirm ตายแล้ว
confirm นะอันนี้คือเห็นศพ confirm นะ
confirm confirm นอนทุบเลยพี่นอนทุบเลย
confirm
เข้ายานด้วย
พึ่งอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยพึ่งอยู่ข้างหลังพึ่งอยู่ข้างหลังวิ่ง
เอาไปเลย
วิ่งเข้ายานวิ่งเข้ายานแล้วปิดประตู
confirm
รู้พี่รู้
confirm confirm
ตามแผนเลยพี่วิ่งเข้ายาน
ไอ้เหี้ย
วอกกี้ทอกกี้พี่วอกกี้ทอกกี้
ปิด
เสด็จสวยงาม
โอเค
โอเค
ไป เลยพี่
เราออกได้เลยผมว่าเราออกได้เลยครับมันน่าจะโดนทรสุรสกัดตายไปแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว วอหนึ่งเรียกวอสอง
ข้างนอกก็พึ่งด้วยมึงจะโวยเหี้ยมันตายไปแล้ว
พี่คิด วันรีบขึ้นดีกว่า
หัวแม่ไหม
รีบขึ้นดีกว่าพี่รีบขึ้นดีกว่า
อะไร
ของมีค่าของมีค่ามีอีกปะ
ไม่มี
เอ้าอยู่ที่ฟุกเหรอ
ไอ้ฟุกอยู่ที่ไอ้ฟุกใช่อยู่ที่ไอ้ฟุกของมีค่าไอ้ฐานน้ำแข็งอะไรของแม่งอ่ะ เออมันเหิมือนมันต้องถือ
เจร ญพรเถอะครับ